เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะจ๊ะจ๋ามีรถมารีวิวให้ลูกค้านะคะ ได้ชมกันนะคะ ลูกค้ากับ Toyota Altis คันนี้ค่ะ รถ Toyota Altis คันนี้เป็นปี 2016 ค่ะ ลูกค้านะคะ ไมล์วิ่งนะคะ 170,000 กว่ากิโลเมตรค่ะ ราคาของบริษัทเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาดูสภาพรถนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าไปชมนะคะ ภายนอกภายในความใหม่นะคะ รถคันนี้เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูกันเลยค่ะสำหรับนะคะ ความใหม่รถคันนี้นะคะ สภาพนางฟ้าเลย คือไม่เคยผ่านการจมน้ำไม่เคยผ่านการชนหนัก ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำนะคะ ทางเรารับประกันและการันตีเลยว่ารถของบริษัทของเรานะคะ พร้อมใช้งานนะคะ 100%เลยลูกค้าซื้อไปลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้าค่ะมาดูความใหม่ค่ะมาดูสำหรับไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector ค่ะลูกค้านะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียม Toyota Altis นะคะ เป็นรถเก๋งสไตล์ผู้บริหารค่ะ เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยค่ะ ลูกค้า ท่านไหนที่สนใจและกำลังตัดสินใจนะคะ รีบๆเลยนะคะ ราคา 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้า <coughs> มาดูส่วนของล้อกันค่ะ ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ เราเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าค่ะ แล้วมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ ลูกค้าซื้อไปลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ เพราะว่าเราเตรียมให้ลูกค้าหมดแล้วนะคะ คือนะคะ ฟิล์มลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดนะคะ เราติดให้เรียบร้อยนะคะ มากับรถเลย เรามาดูส่วนของนะคะ ภายในกันก่อนนะคะแล้วดูภายในกันเลย ดูความใหม่ของรถคันนี้นะคะ เพราะว่าสเปคอื่นๆลูกค้าก็คงจะพอเข้าใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะไปไวๆเลยนะคะ ให้ดูความใหม่แล้วก็รายละเอียดของรถคันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะมีระบบวิทยุนะคะ เครื่องเล่น VCD นะคะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยนะคะ ลาย คล้ายๆลายแคปล่านะคะ สีน้ำตาลนะคะ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ ที่วางแก้วน้ำให้2แก้วนะใหญ่นะคะ ใส่แก้วเยติได้นะคะ ตรงนี้ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีนะคะ เทาค่ะนะคะ มาดูส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ลูกค้านะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นแบบหุ้มหนังสีดำค่ะลูกค้านะคะ นี่คือไมค์นะคะ ก็คือไมค์แท้เลย ส่วนที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ก็อยู่ด้านนี้เลย จะให้ดูความใหม่นะคะ รถคันนี้ค่อนข้างใช้งานทนุถนอมนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวค่ะ นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาหาจ้าจ๋าได้นะคะจ้าจ๋าอยู่บริษัททุกวันนะคะ อยู่สาขาหนึ่งนะคะ เรามาดูส่วนเบาะด้านหลังกันบ้างค่ะ ลูกค้านะคะ มาดูเบาะส่วนด้านหลังกันบ้างนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ แทบไม่มีชำรุดเลยลูกค้านะคะ สังเกตดูค่ะ เพราะว่า บ่งบอกได้ถึงว่าเจ้าของเดิมเนี่ย ใช้งานมือเดียวจริง ๆ ก็คือว่าเหมือนว่าส่วนใหญ่ก็จะ แค่เหมือนว่านั่งขับ แล้วก็มีคนนั่งข้างแค่นั้นเองเบาะหลังแทบจะไม่ค่อยมีการใช้งานเลย อันนี้คือความหมายนะคะ ดูรอบตัวรถกันได้เลย ใครที่สนใจแล้วก็อยากเข้ามาปรึกษา หรือว่าคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำแล้วก็หรือว่ารายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ รอ standby ที่บริษัทค่ะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูนะคะ ด้านหลังกันเลยนะคะ ฝากระโปรงหลังค่ะ มาดูส่วนของนะคะ กระโปรงฝาท้ายด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์นะคะ 1.6 ตัว G ค่ะ อยู่ใต้นะคะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ อันนี้นะคะ มาดูนะคะ ข้อพิเศษสำหรับ Toyota Altis นะคะ ก็คือเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะค่ะลูกค้านะคะ เพราะว่าเขาจะมีความกว้างและความลึกนะคะ ค่อนข้างจะเยอะมากเลยเก็บสัมภาระเนี่ยเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดกับครอบครัวเนี่ย ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะคะมาดูส่วนของด้านล่างกันนะคะ ตรงใต้พรมตรงนี้ก็จะมีล้ออะไหล่ให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็พร้อมเครื่องมือนะคะ แล้วก็แม่แรง แถมให้เรียบร้อยเลยลูกค้าก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยลูกค้านะคะ อันนี้คือ รถ Toyota Altis ปี 2016 1.6 ตัว G ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เราดูรอบคันกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ มาถึงส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ห้องเครื่องแล้วก็ความเดิมของรถคันนี้ค่ะนะคะ ให้ดูเลยค่ะชัดๆนะคะ รอยเม็ดอาร์คค่ะ ที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็คือรอยเม็ดอาร์คเลย รถที่จะรู้ว่าผ่านการชนผ่านการพลิกคว่ำมายังไงก็คือดูตรงที่เม็ดอาร์คนะคะ ลูกค้า เนี่ยรอยสีแต้มสีมาร์กยังอยู่ที่เดิมเลยนะคะ ลูกค้าดูความใหม่ของเครื่องค่ะ ใครที่สนใจและอยากมาดูนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะคะ หาจ๊ะจ๋าได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสาขา1ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะฉนวนกันความร้อนที่มากับตัวรถเลย สัญลักษณ์มอก.ตรงนี้ยังอยู่ที่เดิมค่ะ จ๊ะจ๋าให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเผื่อลูกค้าที่กำลังมองหาและกำลังตัดสินใจอยู่ จ๊ะจ๋าแนะนำคันนี้เลยนะคะ ทะเบียนลูกค้าก็จะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ เรา ไม่ได้เปลี่ยนทะเบียนอะไรให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถได้ทะเบียนนี้ได้เลย ค่ะมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวนะคะ รถใหม่ๆ รถเข้ามาทุกวันนะคะ ให้ลูกค้าได้ติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ